หลวงพ่อเล่าเรื่องผีตอน ผีพ่อนายใบ จากบันทึกธรรมเทศนาของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดจันทารามท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องผีที่ดำเนินสะดวกในนามว่าผีพ่อนายใบ นายใบคนนี้ไม่ทราบว่าแกนามสกุลอะไรจำได้ไม่ชัดเจน ปีหนึ่งแกจะบวชลูกชายของแก แกก็นิมนต์อาตมาไปความจริงการไปเขาไม่ได้ให้ไปสวดนาคเป็นอุปัชฌาย์ ไม่ได้ให้ไปสวดมนต์เช้ามนต์เย็น เป็นแต่เพียงว่าเวลาพระสวดเขาให้ไปนั่งเฉยๆเวลาพระฉันข้าวก็มีโอกาสฉันกับเขาด้วยก็เท่านั้นแหละงานมีเท่านั้น กิจของชาวราชบุรีและดำเนินสะดวกมันมีอยู่สมัยหนึ่งเมื่ออาตมาไปคล่องมาคล่อง ถ้าเขามีงานอะไรกันละเขาก็มักจะนิมนต์ไปในรูปนี้ไปแล้วเขาให้ไปนั่งเฉยๆไอ้การนั่งเฉยๆนี่สันดานของอาตมามันก็ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าได้ยินเสียงพระสวดมนต์เมื่อใดจิตมันเข้ารวมเป็นสมาธิทันทีแล้วเป็นสมาธิที่ใช้พลังงานได้ดีเสียด้วย ทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะรู้จะเห็นอะไรก็ตามมันก็รู้ก็เห็นของมันเอง ไอ้นี่มันก็เป็นเรื่องบอกไม่ถูกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าถามว่าเพราะเหตุไรจึงเป็นอย่างนั้นก็ต้องตอบว่าสันดานของมันเป็นอย่างนั้นมันแก้ไม่หาย เพราะมันติดเป็นสันดานเวลานี้เบาไปแล้วอารมณ์แบบนั้นคืออารมณ์ที่อยากรู้อยากเห็นมันน้อยไป ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นบางทีไปไหนก็เลยไม่รู้ไม่เห็นอะไรถ้าไม่มีใครเขาถามก็เลยไม่รู้ไม่เห็น ถ้าเขาถามเข้าบางทีก็รู้ก็เห็นบางทีก็ไม่รู้ไม่เห็นเพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์แก่มันมาก แก่แล้วมันก็เริ่มขี้เกียจเพราะอะไรเพราะแก่เข้ามันก็ชักทำอะไรไม่ไหว มันก็ชักจะเอาตัวรอดไอ้การที่จะไปอุ้มชาวบ้านมันชักจะอุ้มไม่ไหว เป็นอันว่าอะไรอะไรก็ตามถ้าเขาต้องการก็ทำกันเอาเองก็แล้วกัน ทีนี้การไปบ้านนายใบในคราวนั้น มันยังหนุ่มอยู่เรี่ยวแรงมันยังดีเขานิมนต์ไปนั่งเฉยๆความจริงอาตมาอยู่ถึงอยุธยาแล้วไปถึงราชบุรี กว่าจะไปจะมาก็เสียค่าพาหนะมากนี่ถ้าเขานิมนต์พระแถวนั้นเขาถวาย 20-30 ได้ ถ้าอาตมาไปเขาต้องถวายถึง500 บาทเขาถวายเองไม่ได้ตีราคา สมัยนั้นมันก็หลายสตางค์ยังไงยังไงค่าของเงินสมัยนั้นมันก็สูงกว่าสมัยนี้มากแต่เขาก็ยังนิมนต์ไป เขาสวดมนต์เย็นอาตมาก็นั่งอยู่ท้ายแถวเมื่อเขาเริ่มสวดมนต์เห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวสีขาวรูปร่างใหญ่โตเนื้อสองสีแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวด้วยผ้าสีรูปร่างเล็กๆเห็นแกเข้าเลยถามว่า โยมโยมเป็นใคร แกก็ตอบว่าผมเป็นพ่อไอ้ใบครับไอ้ใบนี่มันเป็นลูกผม เลยถามต่อไปว่าโยมผู้หญิงเป็นใครล่ะ แกก็เลยบอกว่าอีนี่หรือครับอีนี่มันก็แม่ไอ้ใบเมียผมแหละครับ เลยถามว่าโยมเวลานี้โยมตายแล้วไปอยู่ที่ไหนแกก็เลยบอกว่าผมอยู่ชั้นยามา ความจริงแกบอกชื่อนะแต่อาตมาจำไม่ได้ ถามว่าคุณแม่นายใบนี่ล่ะอยู่ที่ไหน แกก็บอกอีนี่สันดานมันชั่วขอรับสมัยยังเป็นมนุษย์ จะทำบุญให้ทานใส่บาตรผมต้องเคี่ยวต้องเข็นมันมันไม่ค่อยอยากจะทำบุญ อาศัยที่เคี่ยวเข็นใช้งานมันไม่บ่อยด่ามันบ้างว่ามันบ้างมันทนไม่ไหวก็เลยใส่บาตรบ้างทำบุญบ้าง เวลานี้ได้เป็นรุกขเทวดามีบุญน้อยไปหน่อยอาตมาเลยถามว่า โยมเองได้เป็นเทวดาชั้นยามานีโยมทำบุญอะไรแกก็เลยบอกว่า ไอ้เดิมทีเดียวผมก็ไม่มีความรู้อะไรหรอกขอรับการใส่บาตรทำบุญฟังเทศนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาการทำบุญใส่บาตรฟังเทศแบบนี้ถ้าจะเป็นเทวดาก็ต้องเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์แกว่าอย่างนั้น แต่ว่าการที่จะไปอยู่ชั้นยามานี่ต้องเป็นคนพิเศษเพราะว่าการที่จะไปอยู่ชั้นยามานี่ต้องเป็นคนที่สวดมนต์เป็นปกติเป็นชีวิตจิตใจหรือมิฉะนั้นก็เจริญพระกรรมฐานได้อุปจารสมาธิ เวลาที่จะตายเพราะจิตอยู่ในอุปจารสมาธิก็มีสิทธิ์ไปอยู่ชั้นยามาได้ อาตมาเลยถามว่าโยมไปอยู่ชั้นยามาด้วยการเจริญพระกรรมฐานหรือว่าการสวดมนต์ แกบอกว่ามันก็ไม่ถูกทั้งสองอย่างผมเสียท่าพระสมัยที่ผมอยู่นะผมทำนาไอ้ที่ผืนนี้มันเป็นนาไม่ได้เป็นสวนอย่างสมัยนี้เวลานั้นขโมยขโจรมันก็มากตามปกติถ้ามันจะลักของมันก็จับเจ้าของมัดบางทีก็ทำอันตรายเจ้าของผมก็ตัวคนเดียวไอ้ลูกก็ยังเล็ก เกรงว่าขโมยมันจะทำอันตรายจึงได้ไปหาพระขอคาถาป้องกันตัว พระท่านก็ให้คาถาไว้บทหนึ่งให้ภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนถ้านึกขึ้นมาได้ก็ภาวนาไว้เสมอ เวลาจะนอนกลางคืนก็ให้ภาวนาจนหลับไปตื่นขึ้นเช้านึกขึ้นมาได้ก็ภาวนาอีก คาถาท่านว่าอย่างนี้ขอรับท่านว่าพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษารักษาด้วยนะโมพุทธายะ ท่านบอกว่าจะไม่มีอันตรายจากผู้ร้ายแม้แต่สรรพวุธทั้งหลายก็จะไม่มีอันตรายแก่ตัวได้เป็นคงกระพันชาตรีหรือบางทีก็เป็นแคล้วคลาด ไม่เจอกับโจรผู้ร้ายใดๆทั้งหมดอาศัยที่ผมเป็นบุคคลตัวคนเดียวผมก็กลัวอันตรายเลยภาวนาเรื่อยทั้งกลางวันกลางคืน ในเวลาจะนอนผมก็ภาวนาจนหลับไปตื่นนอนใหม่ๆผมก็จับขึ้นภาวนาภาวนาจนเป็นประจำจิตมันว่างเมื่อไรก็ภาวนาทุกทีว่าพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษา รักษาด้วยนะโมพุทธายะแบบนี้นะขอรับ ความจริงพระท่านบอกให้ผมเจริญพระกรรมฐานนะผมเสียท่าท่านท่านบอกว่าเป็นคาถาป้องกันตัวแต่ความจริงก็ป้องกันตัวได้เป็นอย่างดี เพราะอันตรายไม่มีกับผมแต่เนื้อแท้จริงๆการภาวนาแบบนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ อานิสงส์ของการภาวนาป้องกันตัวอย่างนี้เองขอรับผมจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดา แกเล่าให้ฟังแล้วแกก็หัวเราะแกบอกว่าถ้าผมมีความรู้อย่างพระคุณเจ้านะขอรับ แล้วผมมีความเข้าใจว่าทำอย่างนี้เป็นเทวดาได้ผมคงทำยิ่งกว่านี้ ก็ขอจบเรื่องพ่อนายใบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดี